บอสบิ๊กโดนดราม่าพ่อแท้ๆแม้แต่อวยพรวันเกิดยังไม่กล้า ล่าสุดค่ะพี่น้องเอ้ยทางบอสบิ๊กโดนดราม่าค่ะชาวเน็ตมาคอมเมนต์บอกว่าพ่อแท้ๆแม้แต่อวยพรยังไม่กล้าเลยเนาะหมายถึงว่าอวยพรในเฟซตัวเองปานนั้นว่ารักลูกเต็มร้อยผู้ขี่นี่เนาะว้าจังสิล่ะค่ะพี่น้องจังไหนจังมาคอมเมนต์ให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แบบนี้เนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วรักลูกมากกว่าแก้วตาดวงใจ เจ้าสิมาตัดสินเขาเพียงแค่การโพสต์บนเฟซบุ๊กแค่นั้นตีนะคะงืดสมองแต่ละมือสิบ่ให้พักเลยติผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะแล้วเลี้ยงดูฟูมฟักลูกมากับมือไม่มีพ่อแท้ๆคนไหน บ่ฮักลูกดอกจ้า มาคอมเมนต์แบบนี้ได้จังไหนหลังจากนะคะมีชาวเน็ตมาคอมเมนต์แบบนี้แล้วค่ะ เอฟ ซี บอสบิ๊กนะคะพี่น้องเนาะกระนำสันตัวพี่น้องทัวร์ลงสันตัวทัวร์ลงคอมเมนต์นี้ทัวร์ลงแบบใดมาฟังคอมเมนต์กันจ้า คอมเมนต์แรกเพิ่นบอกว่าไม่ต้องไปสนใจกับพวกมันพวกเราอยู่เฉยๆดีแล้วเหมือนบิ๊กไม่ต้องไปตามเกมมันมันจะโพสต์อะไรก็เรื่องของพวกมันนิ่งดีที่สุดอย่าไปให้ค่าพวกมัน แปลกเนาะพ่อลงกะหาว่าเล่าเกาะกระแสลูกพ่อบ่ลงกะหาว่าบ่หักลูกนะคะซึ่งล่าสุดพี่น้องวันเกิดน้องนาริตะเนาะค่ะเนาะกะเลยกลายเป็นประเด็นค่ะพี่น้องคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดมาคอมเมนต์ว่าบอสบิ๊กบ่โพสต์อวยพรวันเกิดลูกว่าซั่นนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ลูกใครใครก็รักสุดหัวใจของคนเป็นพ่อและแม่ทุกคนแหละจ้า คนนิสัยเช่นไรก็คงคิดเช่นนั้นคงคิดไม่ดีคิดไม่เป็น ว่าปาดว่าสันก็ทำอย่างกับเขาไปหาลูกแล้วได้เจอลูกง่ายๆอย่างนั้นแหละสมองคิดได้เนาะพ่อบิ๊กเขารักลูกมากๆน้องควรได้มาอยู่กับพ่อบ้าง พ่อบิ๊กอดทนเด้อแบบนี้ละเยี่ยมเด้อนี่คือกำลังใจจาก เอฟ ซี ค่ะพี่น้องคนอื่นรักลูกเขาไม่เท่าเสี้ยวหนึ่งของพ่อจริงๆหรอกค่ะพูดตามความเป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็อาจจะรักแต่ไม่เท่าพ่อจริงๆดิ้นกันใหญ่เลยติดติ่งพลังบวกพ่อไม่หากินยอดไลค์จากวันเกิดของลูกค่ะช่องทางอื่นมีให้อวยพรมีให้แสดงออกเขาไม่วิ่งตามเกมของใครแล้วจ้า การรักลูกไม่ได้หมายความว่าต้องเอาลูกมาช่วยทำมาหากินเอาลูกมาอวยออกสื่อการรักลูกคือการส่งเสียเลี้ยงดูให้อนาคตโดยไม่หวังสิ่งใดๆความรักความแสดงออกได้หลายรูปแบบ เพียงแต่ว่าใครจะทำมันออกมาจากใจจริงๆไม่ใช่แค่มาร้อง Happy Birthday ออกสื่อแล้วหมายความว่ารักลูกมาก ตะกะป่วยป่วยเนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายิ่งไม่โพสต์ยิ่งมีล้านคำพูดที่อยู่ในใจเขา มันอาจมากที่จะโพสต์ มันมากกว่าการโพสต์ เราอยู่รอบนอกไม่รู้เท่าเจ้าตัว ฉะนั้นอย่ารู้เกินเด้อ คนที่มาคอมเมนต์นะคะเนาะ บอสบิ๊กเขารักลูกมากๆ ติ่งอย่าปัญญาอ่อน เชียร์บิ๊กจ้า การอวยพรวันเกิดไม่จำเป็น ต้องเฟซปล่อยให้พวกติ่งมันเดือดไป คนที่ลงว่าเขาดูแลครอบครัวตัวเองดีหรือยังจ๊ะ จุนจ้านครอบครัวคนอื่นจัง ไม่ลงเฟซก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักลูกนะจ๊ะ ก่อนสิมาคอมเมนต์แบบนี้ สติเด้อ สติเด้อ น่ารักอบอุ่นมาก ความรักของพ่อที่มีให้ลูกมันเต็มล้นทุกวัน แต่แค่ตอนนี้เขาไม่เดินตามเกมที่คนอื่นวางไว้ เขาหยุดวิ่งไล่ตาม เขากลายเป็นคนผิด เอฟ ซี อย่างเรารู้ดี เขารักลูกแค่ไหนเชื่อว่าลูกโตไปเขาจะเข้าใจและรักพ่อของเขาสุดหัวใจจ้า คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เธอเห็นให้ เอฟ ซี ฝ่ายบอสบิ๊กเข้าใจไปคอมเมนต์เลื่อนผ่านเลยนะจ๊ะ คนยุ่งก็ยุ่งเรื่องครอบครัวเขาไปเรื่อย มีใครที่ไม่รักลูกบ้าง อะไรเป็นอะไรเขารู้อยู่แก่ใจ จริง ดังนั้นเราอย่าไปสนใจให้ค่ากับคนพวกนั้น เราทุกคนที่ติดตามน้องบิ๊กมาตั้งแต่ต้น เราจะรู้และเข้าใจดีว่าน้องบิ๊กเป็นคนอย่างไร และอะไรเป็นอะไรครอบครัวที่พังเพราะอะไรใครคือสาเหตุ และน้องบิ๊กรักลูกแค่ไหน และถูกกีดกันอย่างไรบ้าง จะเจอลูกแต่ละครั้งปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ กรรมจะจัดการเอง ผู้ใหญ่บ้านก็ส่งเสียเงินตลอดคือความห่วงใยรักลูกเสมอ ส่วนลูกเขาก็มีครอบครัวอบอุ่นแล้ว เขาฉลองวันเกิดพร้อมหน้าพร้อมตากัน แม่พ่อใหม่ป้าลุง บอสบิ๊กเขาโทรหาลูกค่ะ บอสบิ๊กเขารู้ว่าลูกเกิดวันไหนเวลากี่โมงกี่นาทีไม่จำเป็นต้องมาอวยพร ลูกบนโพสต์หรอกจ้า คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คนไม่ชอบก็หาเรื่อง หาเรื่องว่าจนได้ แต่เราชอบเรารู้ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รักลูกมากๆนะคะ ในสายตาคนที่อิจฉาก็จะหาเรื่องมาว่าตลอดนั่นแหละนะคะเนาะคำพูดสวยหรูสู้การกระทำบ่ได้ดอกเด้อ ติงเด้อ บอสเขาหักลูกของเขาค่ะ มันก็พากันเห่าไปงั้นแหละยอมรับความจริงไม่ได้ไง ก็หาคำพูดเหตุผลเร็วๆมาดิสเครดิตเขา นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะเด้อ มาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะ บอกว่า จะแม่นกัดบ่เศร้าอีหลีเนาะ ซุ่มจุดๆๆข้างดากนี่ คันมักดราม่ามาติดตามนักร้องเฮ็ดหยัง คือบ่ไปเบิ่งละครดราม่าพูนเพิ่นว่า แล้วก็มาพูดว่าพ่อเขาไม่สนใจลูก โอ้ยเนาะ นิ่งไว้แบบนี้แหละดีแล้วครับบอสบิ๊ก ปล่อยให้อกจุดๆๆไปเลย หอบลูกหนีพ่อตลอดแบบนี้ สิให้พ่อมาอวยบนโพสต์เฟซบุ๊กได้จังใดนะคะพี่น้อง ให้ดี แต่แม่จุดๆๆซุ่มสมองละเอ้ยเพิ่นว่า อย่าไปตามเกมพวกเขา พ่อมันลูกเขารักยิ่งกว่าชีวิตอยู่แล้ว ไม่ต้องสนใจให้มันดิ้น สังคมรับรู้ความรักของพ่อดีที่สุด คือตอนนี้น้องบิ๊กนิ่งมากเรื่องลูก พวกติ่งปสดจุดๆๆเลยว้าวุ่น ร้อนรุ่มไปหมด เพราะเขาไม่ตามเกมแม่ไง เขาไม่เดินตามเกมค่ะ อยู่หล่อๆรวยๆให้อีกฝ่ายดิ้นคือ ขี้กระเดียนนี่เพิ่นว่าเนาะ บิ๊กเขาพยายาม save ลูกตัวเอง เพราะเขารู้ว่า ถ้าเขาลงรูปหรือคลิปมักจะมีประเด็นตลอดที่ผ่านมา ก็เห็นแล้วว่าบางเพจจ้องจะเล่นข่าวแบบนี้โดยไม่สนความรู้สึกเด็ก แต่อีกฝั่งนั้นมันเป็นหาอะไร จุดๆๆยังจะลากลูกเข้ามาเล่นอีกนะ จุดๆๆอยากด่าบิ๊กแต่ไม่รู้จะด่าเขาเรื่องอะไรเลยเอาเรื่องลูกมาพูดเนี่ยนะ พอมีดราม่าพวกมึงก็จะมาโทษพ่อของลูก ลงกะว่าบ่ลงกะว่า สูเป็นหยังคักแน่ ลูกใครใครก็รักเป็นเราก็ให้เจอพ่อช่วยกันเลี้ยงดูตัวเองก็มีผัวใหม่ไปแล้วนี่ คิดง่ายๆ พ่อเขารักลูกมากๆจ้า ใดๆแล้ว ติ่งอย่ามาดราม่าบอสบิ๊กนะ เอฟ ซี เขารู้ว่าบอสบิ๊กเป็นอย่างไรค่ะ พี่น้องขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกัน ผู้ใดมีคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปนี้คอมเมนต์มาสู่กันฟังค่ะพี่น้อง บอสบิ๊กรักลูกมากส่ำใดสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ